สรุปหนังสือเปลี่ยนน้อยนิดเพื่อพิชิตทุกเป้าหมาย ผู้เขียน บี เจ Fogg พฤติกรรมที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเสมอ หัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้ เน้นแนวคิดว่าความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ไม่จำเป็นต้องมาจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่สามารถเริ่มจากจุดเล็กๆที่ทำได้ง่ายและสม่ำเสมอ หนังสือเล่มนี้เสนอแนวทางในการเปลี่ยนแปลงชีวิต โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากเกินไป ไม่ต้องตั้งเป้าหมายใหญ่โตในทันที แต่ให้เริ่มจากการสร้างนิสัยเล็กๆ ที่สามารถพัฒนาเป็นพฤติกรรมถาวรได้ในระยะยาว เนื้อหามุ่งเน้นไปที่การออกแบบชีวิตให้เหมาะกับความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ การงาน ความสัมพันธ์ หรือเป้าหมายส่วนตัว ผู้เขียนอธิบายอย่างละเอียดว่า การออกแบบพฤติกรรมที่เหมาะสมกับรูปแบบชีวิตจริง เป็นปัจจัยสำคัญมากกว่าการพยายามอาศัยแรงจูงใจเพียงอย่างเดียว การฝึกนิสัยแบบเล็กนั้น ไม่ได้แค่ช่วยให้เริ่มต้นได้ง่าย แต่ยังลดแรงต้านจากสมอง ที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน หนึ่งในเทคนิคที่โดดเด่นคือการผูกนิสัยใหม่เข้ากับพฤติกรรมประจำวัน เช่นหลังแปรงฟันให้ทำท่าดันพื้น หรือหลังล้างมือให้กล่าวคำขอบคุณตัวเอง สิ่งเล็กน้อยเช่นนี้หากทำต่อเนื่อง จะเป็นพลังมหาศาลในการเปลี่ยนชีวิตได้จริง ผู้เขียนแนะนำให้เราใช้สิ่งที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันมาเป็นจุดเริ่มต้น เพื่อสร้างกิจกรรมใหม่โดยไม่รู้สึกว่ามันยากเกินไป หนังสือยังแนะนำสูตรพื้นฐานสามส่วนของการสร้างนิสัย ได้แก่ตัวกระตุ้น พฤติกรรมใหม่ที่เล็ก และรางวัลทันที เช่นการยิ้มให้ตัวเอง พูดคำชมตัวเอง หรือยกนิ้วโป้งก็ถือเป็นรางวัลที่มีผลอย่างไม่น่าเชื่อ ทำให้สมองจดจำว่าเป็นประสบการณ์เชิงบวก ซึ่งช่วยให้เกิดการฝังพฤติกรรมใหม่ลงในชีวิตประจำวันได้แนบแน่นยิ่งขึ้น ผู้เขียนยังเน้นย้ำว่า การเปลี่ยนแปลงที่ได้ผลไม่ควรอิงกับแรงบันดาลใจชั่วคราว แต่ควรใช้ระบบที่เสถียรและเหมาะสมกับตัวเอง เขาเสนอให้เราเป็นนักออกแบบพฤติกรรม แทนที่จะเป็นนักสู้ที่ใช้พลังใจอย่างเดียว ซึ่งเป็นมุมมองใหม่ที่ทำให้คนธรรมดาก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้จริง โดยไม่ต้องรอให้มีวินัยหรือความพร้อมเต็มร้อย เราควรสร้างระบบที่เอื้อต่อความสำเร็จแทนที่จะฝืนแรงต้านจากภายใน แนวทางนี้จึงเหมาะกับผู้ที่เบื่อกับวิธีเดิมๆ ที่เน้นเป้าหมายใหญ่ และรู้สึกท้อแท้เมื่อเป้าหมายนั้นดูไกลเกินไป วิธีของนิสัยเล็กๆ เป็นการดึงพลังแห่งความสำเร็จมาไว้ใกล้ตัว และสร้างความรู้สึกดีต่อเนื่องในทุกวัน ท้ายที่สุดหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เสนอเพียงแนวคิด แต่เป็นเครื่องมือจริงที่สามารถใช้ได้กับทุกคน ทุกอาชีพ ทุกวัย และทุกสถานการณ์ หากคุณเคยรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่ยาก หนังสือเล่มนี้จะเปิดมุมมองใหม่ให้คุณเห็นว่า จุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่แท้จริงนั้นเรียบง่ายกว่าที่คิด และพลังของนิสัยเล็กๆ จะพาคุณไปได้ไกลกว่าที่เคยเชื่อ ความลับของความสำเร็จไม่ใช่การเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ แต่คือความสม่ำเสมอเล็กๆ ที่คุณเลือกทำในแต่ละวัน โดยไม่ต้องรอให้มีแรงบันดาลใจ หรือแรงผลักดันจากภายนอก